แม่งจะเย็ดกันอย่างเดียวเลยการ์ตูนเหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> จังไรชิบหาย สวัสดีครับผมมิติกาจากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวหนังให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะฮะก็เป็นการรีวิวแบบสไตล์บ้านๆกับผม Mr.Glass คอเป็นหนังก็คลิปนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง Sausage Party ปาร์ตี้ไส้กรอกนั่นเองนะครับก็เป็นการรีวิวส่งท้ายปี 2016 กันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะโอ้โหหลายๆคนไปเที่ยวกันแล้วนะฮะผมยังมานั่งรีวิวหนังให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกเหมือนเดิมสำหรับภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าก่อนดูเนี่ยเป็นกระแสแรงพอสมควรเลยนะครับสำหรับทางโซเชียลทางเพจหนังอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นได้ว่าตามเพจหนังต่างๆเนี่ยช่วยกันออกมาโพสต์เตือนคนที่จะพาเด็กเล็กเข้าไปดูนะว่ามันไม่ใช่การ์ตูนธรรมดาธรรมดาที่แบบสำหรับให้เด็กดูนะมันเป็นการ์ตูนที่ผู้ใหญ่ดูนะครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้เป็นการ์ตูนที่ได้รับเรท R คิดดูดีวะให้เด็กดูไม่ได้เลยนะฮะทางผู้นำเข้าไทยถึงจะต้องออกคอนเซปต์ออกมาว่าแอนิเมชันที่เด็กไม่ควรดูแต่ผู้ใหญ่ไม่ควรพลาดอะไรทำนองนั้นนะฮะมาถึงในเรื่องย่อของ Sausage Party นะฮะว่าด้วยเรื่องราวของเหล่าสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตจะเป็นอย่างไรเมื่อเหล่าอาหารมีชีวิตและการได้ออกสู่โลกภายนอกห่างไกลจากซูเปอร์มาร์เก็ตคือนิพพานสูงสุดที่พวกเขาฝันหาโดยหารู้ไม่ว่าที่แท้จริงแล้วพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับอะไรในฐานะของผู้ถูกบริโภคที่พร้อมจะถูกมนุษย์เขมือบได้ทุกเมื่อนะครับผมโดยในเรื่องเนี่ยจะเล่าดำเนินเรื่องโดยแฟรงค์ไส้กรอกหนุ่มกับแฟนสาวขนมปังฮอทดอกที่เพิ่งตื่นเต้นดีใจกับการผจญภัยนอกซูเปอร์มาร์เก็ตครั้งแรกของพวกเขาแต่แล้วพวกเขาก็ได้เผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้ายที่พวกเขาไม่เคยรู้มาก่อนหลังจากตัวเองกำลังจะตกเป็นอาหารมื้อต่อไปของมนุษย์นะครับผมเรื่องราวการผจญภัยเอาชีวิตรอดของพวกเขาก็ได้ดำเนินขึ้นพวกเขาจะรอดในเงื้อมมือมนุษย์ได้อย่างไรก็ต้องไปลุ้นกันเองนะครับกับ Sausage Party ปาร์ตี้ไส้กรอก มาถึงความรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่รับชมแอนิเมชันเรื่องนี้จบสำหรับผมเนี่ยดูจบแล้วรู้สึกชอบว่ะเป็นการ์ตูนที่สัมผัสได้ถึงความสดใหม่ดูเรื่องมีความแปลกแหวกแนวต้องชมเลยว่ากล้าสร้างดีนะที่จะนำเสนอความจังไรความหื่นความซาดิสถ่ายทอดลงไปสู่ตัวการ์ตูนแบบที่แบบน่ารักน่ารักเจ้าพวกเนี้ย มันจะไอเดียมันเจิดไปไหนนะสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ต้องชมเลยนะครับสำหรับคนคิดบทเขียนบทแล้วก็แบบคนแบบคิดพล็อตเรื่องอะไรอย่างนี้นะฮะเจ๋งนี่เหี้ยเลยอ่ะการดำเนินเรื่องเนี่ยต้องบอกว่าทำออกมาค่อนข้างดีนะฮะดูแล้วรู้สึกไหลลื่นดูสนุกทั้งเรื่องด้วยการที่เนื้อหามันดูแปลกใหม่แบบเป็นการ์ตูนที่ดูแล้วไม่เหมือนใครเลยทำให้แบบบทต่างๆดูแล้วมันเพลินไปกับการ์ตูนได้ไม่ยากเลยจริงๆฉากที่แบบกล้าคิดกล้าเล่นที่แบบผู้กำกับหรือว่าผู้สร้างเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยมันเต็มไปด้วยไอเดียที่แบบความหื่นความจังไรในเรื่องเนี่ยเยอะมากๆนะทำให้สื่อถึงคนเขียนบทช่วยกันเขียนบทอย่างเซธโรเกนได้อย่างดีนะฮะไอ้เจ้าหมอเนี่ยไปแสดงหนังฮาเรื่องไหนมันตลกทุกเรื่องแล้วพอมาแบบใส่บทที่เขาคิดในเรื่องการ์ตูนเรื่องนี้ทำให้แบบหน้าความจังไรของไอ้หมอนี่ลอยขึ้นมาทันทีเลยนะฮะและแน่นอนว่าส่วนประกอบสำคัญในเรื่องที่หลายคนอยากรู้ว่าแบบหนังมันซ่อนความจังไรความหื่นกามขนาดไหนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเกิดมาไม่เคยดูการ์ตูนที่แบบ ทีมเรื่องมีความน่ารักสดใสและมันซ่อนแฝงไปด้วยความจังไรความหื่นกามอะไรได้ขนาดนี้ไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องไหนหื่นได้ขนาดนี้อ่ะบอกง่ายๆเลยนะต้องขอคารวะกับมุกเพศที่แบบถูกใส่จับยัดเข้ามาในเรื่องได้แบบเยอะมากๆนะคือแบบคิดได้ยังไงวะแต่ละมุกอย่างเงี้ยหลายๆคนเนี่ยดูเนี่ยอาจจะไม่ get นะฮะแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยหื่นๆอยู่แล้วเนี่ยผู้ชายเนี่ยดูแล้ว get แน่นอนนะฮะแล้วจะรู้สึกว่ามึงคิดได้ยังไงแล้วมึงกล้ามาใส่ในหนังเนี่ยการ์ตูนเนี่ยเว้ยมันเป็นอะไรที่แบบดูแปลกคือแบบไอ้มุกแบบเนี้ยเราจะเคยได้เห็นกับหนังคนแสดงจริงเยอะแล้วนะฮะสำหรับมุกทะลึ่งทะลึ่งแต่นี่ยัดมาใส่ให้ตัวการ์ตูนที่แบบดูน่ารักสดใสกับพวกสินค้าในห้างนี่ดิมันเป็นอะไรที่แบบมันเจ๋งอะผมว่านะฮะก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเด็กถึงห้ามดูนะฮะเพราะว่าโอ้โหมุกเพศเนี้ยพวกเรื่องเซ็กเรื่องเอาเรื่องอึบกันอะไรอย่างนี้นะฮะ หรือว่าเนื้อหาในเรื่องที่ดูแบบจะมีความรุนแรงบางฉากสอดเข้ามาด้วยนะอย่างเช่นฆ่ากันอย่างเงี้ยดูแล้วเนี่ยอาจจะเฉยๆนะฮะในสำหรับความเป็นผู้ใหญ่ของเรานะแต่ถ้าเด็กดูเนี่ยผมว่าเด็กคงแหยงแน่นอนนะแล้วแบบ จำฝังใจได้เลยนะสำหรับการ์ตูนความรุนแรงที่แฝงไปด้วยความน่ารักของพวกตัวการ์ตูนนะในเรื่องเนี่ยและก็ทั้งเรื่องเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นคำสบถคำหยาบหมดทั้งเรื่องเลยนะฮะแบบใช้พร่ำเพรื่อมากผมว่าคำหยาบเนี่ยมันเยอะเกินนะฮะบางทีมันไม่เนียนว่ะสำหรับคำหยาบในเรื่องนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ผมขอสรุปง่ายๆสั้นๆเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นการ์ตูนแอนิเมชันที่ดูแล้วแปลกแหวกแนวสำหรับผมดีนะมันดูแล้วรูปแบบเนี่ยแทบจะไม่เหมือนเรื่องอื่นๆที่เคยดูมาที่มันเป็นการ์ตูนเด็กได้ไหมอันนี้แบบรู้เลยว่าเป็นการ์ตูนผู้ใหญ่ดูนะฮะดูจบเนี่ยผมรู้สึกถูกใจกับหนังที่กล้าเล่นอะไรหลายอย่างที่ไม่น่าจะออกมาแบบในรูปแบบการ์ตูนที่น่ารักสดใสแบบนี้ได้เลยนะฮะต้องขอชมทีมงานและแบบพวกคนคิดบทเขียนบทไอเดียในการนำเสนอมุกความจังไรเนื้อหาความรุนแรงความสดิตความสยองขวัญมาใส่ในการ์ตูนเรื่องนี้ดูแล้วมันลงตัวมากๆคือแบบลองคิดเล่นๆดูนะฮะถ้าการ์ตูนเรื่องนี้เอาจริงๆเนี่ยตัดเรื่องพวกความจังไรความหื่นกามคำหยาบในเรื่องออกไปเนี่ยความซาดิสอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นการ์ตูนเด็กที่ดูได้เป็นอีกเรื่องนึงไปเลยนะฮะแบบพล็อตเรื่องแบบพวกอาหารหนีจากคนที่แบบจะมากินตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันจะเป็นในเรื่องที่เด็กดูได้นะแต่นี่มันมีความพิเศษผู้ใหญ่เนี่ยดูถูกใจขึ้นมาเยอะมากเป็นการ์ตูนสำหรับผู้ใหญ่โดยแท้นะฮะเรื่องนี้สำหรับคะแนนผมให้ไปเลยแล้วกันนะครับ 8.5 นะฮะสำหรับความชอบของผมผมว่าผมชอบนะ มาสู่ช่วง spoil นะฮะ spoil เอามันนะฮะใครที่ยังไม่ได้ดูหนังหรือว่าดูแอนิเมชันเรื่องนี้ไม่ควรฟังต่อนะฮะเพราะว่ามี spoil เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับแอนิเมชันเรื่องนี้ผมชอบตัวหมากฝรั่งที่นั่งรถเข็นว่าออกมาแต่ละฉากนี่คือฮามากๆนะฮะแบบเขาล้อเลียนสตีเฟนฮอว์คิงหรือเปล่านะอันนี้น่าจะใช่แหละคือแบบมันเหมือนมากแล้วล้อเลียนแบบฮาดีนะฮะออกมา ตลกว่ะไอ้หมากฝรั่งในหนังฉากคนทำอาหารที่แบบซื้อของจากซูเปอร์มาร์เก็ตไปแล้วแบบกำลังจะปรุงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยพวกฮอทดอกพวกขนมปังเนี่ยผมว่า peak ที่สุดในเรื่องก็แหละคือสยองขวัญเหี้ยเลยนะครับแต่ละตัวแบบการ์ตูนนึกว่ากูกำลังจะไปกับพระเจ้าแล้วเว้ยกำลังจะเข้าสู่นิพพานแล้วแบบจุดสูงสุดของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่เห็นเพื่อนเนี่ยโดนแทงโดนไอ้มันฝรั่งโดนปอกเงี้ยโอ้โหเหี้ยสยองขวัญนะฮะกลายเป็นแบบ การ์ตูนมันเหมือนแบบไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะที่สื่อออกมาไม่น่ากลัวแต่แบบความแฝงด้วยความหมายเนี่ยมันน่ากลัวนะฮะเพราะว่าโดนแบบโอ้โหโดนแบบ ลอกทั้งตัวอะไรเงี้ยหนังผิวหนังแล้วก็แบบฮอทดอกโดนเสียบอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยน่ากลัวมากนะแต่คนไม่รู้หรอกครับว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันมีชีวิตนะแล้วตอนท้ายเรื่องนะฮะผมก็คิดว่าไอ้ฮอทดอกที่มันผิดรูปร่างเนี่ยจะตายจะหล่นน้ำลวกตายแน่นอนนะฮะที่ไหนได้รอดมาจากไอ้คนที่เสพยาเฉยเลยนะฮะแล้วแบบเอาไอ้คนที่เสพยาหัวขาดมาอย่างเงี้ยโอ้ที่หองชิบหายแบบการ์ตูนแบบคิดว่าจะไม่มีอะไรน่ากลัวแบบซาดิสแล้วนะมันมีแฝงด้วยความซาดิสแบบนี้จริงๆว่ะแล้วฉากจบนี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดยี่เหี้ยนะฮะฉากแบบฉากฉลองเซ็กอะคือแบบทุกตัวละครแล้วก็แบบทุกๆอย่างในเรื่องเนี่ยแม่ง ล่อกันได้แบบเมามันชิบหายคืนนี้ผมพูดเบาๆเลยกลัวคนในบ้านได้ยินนะฮะมันเป็นอะไรที่แบบช่างคิดนะโหฉากเนี้ยสุดยอดเหี้ยฟินเลยโอ้ทุกอย่างล่อกันหมดอะไรอย่างนี้นะฮะก็ประมาณนั้นนะก็จบไปแล้วนะครับกับการพามารีวิวหนังเรื่อง Sausage Party นะฮะชอบอย่าลืมกดติดตามแล้วกันนะ Subscribe ทาง Channel YouTube ของผมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันได้นะฮะว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับตูนเรื่องนี้นะไม่ชอบยังไงก็ต้องขออภัยกันไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะก็ยังไงก็ไว้เจอใหม่กับการรีวิวคลิปหน้านะคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะฮะก็ขอให้ฉลองปีใหม่เดินทางกันอย่างปลอดภัยนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะฮะไว้เจอกันใหม่กับการรีวิวหนังปีหน้าปีหน้าจะมีอะไรก็รอดูกันเหมือนเดิมนะฮะรีวิวเหมือนเดิมครับผมฉลองให้สนุกสวัสดีครับ Yeah.